สวัสดีค่ะมากินข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่ค่ะ แล้วก็พร้อมน้ำซุปนะคะ น้ำซุปนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูนะคะ กินข้าวมันไก่นะคะกับน้ำซุป น้ำจิ้มเราราดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็มา เล่าเรื่องอะไรก็ได้นะคะ พูดไปกินไปเล่าเรื่องไปเนาะ นี่น้ำซุปนะคะ อากาศเย็นๆให้กินน้ำซุปนะคะ นี่นะคะ กินอร่อยค่ะ สมัยเด็กๆนะคะกว่าเราจะได้กินข้าวมันไก่หรืออะไรนะคะ โอ้โห แทบลำบาก อยากกินเห็นเขาขายก็เงินเราไม่ค่อยจะมี ยังเล็กอยู่ แม่ก็ค้าขาย แม่ก็เป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าค่ะ เราก็ต้องช่วยขายนะคะ เราต้องขายของให้ได้นะคะ แม่ก็หัดลูกนะ ทุกคนนะคะ ให้หุงข้าวเป็นนะคะ สมัยก่อนการหุงข้าวเราใช้หม้อนะคะ ไม่มีหม้อไฟฟ้าหรอกค่ะ ก็เป็นหม้อหุงข้าวธรรมดา หุงก็เตาถ่านแก๊สไม่มี คนบ้านไหนมีตังเขาก็มีแก๊ส แต่ เขาจะมีแก๊สส่วนมากนะคะ ที่แบบว่าสมัยรุ่นเด็กๆส่วนมากก็ใช้เตาถ่าน แล้วถ่านสมัยนั้นก็ขายดีมากเลยนะคะ ขายดีค่ะ แล้วพอบ้านไหนนะคะ จุดถ่านหมายถึงบ้านนั้นเห็นฟันขึ้นหมายถึงทำกับข้าว ไม่จะ ไม่มีเตาถ่านใช่ไหม เอ้ยมีเตาถ่านแต่ไม่มีเตาแก๊ส ก็จะมีเตาขายแบบสวยๆนะคะ เตาแบบว่าทำเป็นชั้นตั้ง เตาถ่านนี่แหละ แต่ทำรูปร่างใครได้เตาแบบนี้นะ โอ้โห บ้านนั้น เตาสวยและทำกับข้าวได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเตาแก๊สไม่มีนะคะ รุ่นนั้นไม่มีเตาแก๊สค่ะ พอต่อมาเขาก็พัฒนา ให้มีหม้อหุงข้าวนานกว่าเราโตแล้วค่ะ ถึงจะมี จำได้ตอนเล็กๆ เราหุงข้าวด้วยหม้อนะคะ แล้วก็ใช้ถ่าน ถ่านสมัยนั้นถุงละสลึงหรืออะไรนี่แหละค่ะ เยอะมาก ถุงใหญ่ด้วย ถุงใหญ่ ให้เห็นน้ำซุปหน่อยค่ะ ถุงใหญ่มาก สมัยนี้เหรอคะ25 บาทนิดเดียวมีไม่กี่ก้อนนะคะ แต่หุงเตาถ่านมันทำอะไรมันกลิ่นมันก็หอมค่ะ ถ้าบ้านไหนเขามี ขายถ่านนะบ้านนั้นนะเขามีเงินนะ กิจการดี เพราะบางคนน่ะสมัยนั้นเขาซื้อถ่านหุงข้าวตลอดใช่ไหม จุดไฟขึ้นก็หมายถึงว่า บ้านนั้นจะทำข้าวแล้วนะคะก็ต้องจุดเตาถ่าน สมัยนั้นก็บ้านช่องไม่เยอะอะต้นไม้มันเยอะ อยู่ในกรุงเทพนั่นแหละ ต้นไม้เยอะค่ะ นี่อร่อยนะคะน้ำจิ้มเขาทำแซ่บดี สมัยนี้ก็มีแต่เตาแก๊ส นั่นก็เตาแก๊สปิกนิก เตาแก๊สปิกนิก แต่ก็คงก็ยังนิยมนะคะเวลาย่างอะไรก็ใช้เตาถ่านอยู่นะ มันกลิ่นมันหอมย่างปลาก็หอม ถึงจะมีไฟฟ้าอะไรก็จริงนะคะ บ้านๆของเราก็เวลาจุดเตามันเป็นธรรมชาตินะ กลิ่นก็หอมนะคะ สมัยก่อนกรุงเทพเหมือนบ้านนอก เพราะคนพูดเนี่ยเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดเลยค่ะ สมัยตอนเล็กๆก็บ้านนอกค่ะมีท้องทุ่งนามีอะไรนะคะกรุงเทพมาเหมือนบ้านนอก คนก็เป็นกันเองนะคะ มีข้าวก็แจก ให้คนนู้นถ้วยหนึ่งทำอะไรทำบุญก็ช่วยแต่ปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ ตื่นเช้ามาต้องรีบทำงานแล้วนะคะ เวลาทำกับข้าวยังไม่มีไง ชีวิตตอนเด็กๆโหผ่านมาอายุเราป่านนี้แล้วนะคะ รุ่นเดอะ เขาเรียกว่ารุ่นปลดเกษียณ แต่ว่าถ้าคนละรุ่นปลดเกษียณแล้วอ่ะเราไม่คิดจะทำอะไรเลยสมองแล้วอยู่เฉยๆดูไปเฉยๆไม่มีมันทำให้ความจำเราเสื่อมง่ายนะคะลืมง่ายนะคะ ตัวอย่างยกตัวอย่าง การทำ YouTube การทำ Facebook การทำ TikTok ส่วนมากคนมีอายุ นะคะ เขาจะทำสังเกตคนมีอายุ 60-70 นี่เขาไม่แก่เลยนะคะเขาดูแลสุขภาพเขานะคะแล้วก็ใช้มันสมองของเขานะคะในการที่ทำ ช่องนะคะหลายๆช่องนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ลืมนะคะไม่ได้กินยาอาหารเสริมเลยนะคะ เรากินด้วย ผักผลไม้นะคะที่บำรุงสมองนะคะเพราะเรากินยาเยอะไม่ได้มันไม่ดีต่อตับไตนะคะถึงจะเป็นอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าออกจากโรงพยาบาลก็หมอก็บอกไม่ให้กินเลยนะคะถ้ากินผักผลไม้ได้มันดีที่สุดนะคะตั้งแต่นั้นเราก็ไม่จำเป็นถ้าไม่ปวดไม่อะไรเราก็จะไม่กินนะคะไม่กินนะคะเราก็กินแบบนี้ข้าวให้ตรงเวลากินน้ำเยอะๆ บำรุงตับบำรุงไตก็คงไม่กินค่ะเพราะว่า เราเป็นมาแล้ว แค่ว่าเรามาควบคุมอาหารค่ะ ให้มันดีขึ้น ปวดหลังอะมีนะคะ ที่จริงไม่ปวดเราไปหกล้มนะข้างหลังกระแทกนะคะกระปุกตอนแรกไม่ไหวตอนนี้มันเริ่ม ดีขึ้นทีละนิดไม่ได้กินยานะคะตอนแรกก็กินแต่ตอนนี้ไม่กิน ใช้ทาอย่างเดียวนะคะทาภายนอกนะคะเพราะคนเรากินเคยเป็นนี่เราจะกินยาเยอะไม่ได้มันไม่ดี หมอก็สั่งเลยนะคะไม่ต้องไปกินยาอะไรให้มันมากนะคะหมอสั่งเลยนะคะ ก็ตามที่หมอก็คงเรื่องจริงนะคะเพราะเราก็ ตอนที่นั้นเราก็กินยานู่นยานี่นะที่บำรุงร่างกายมันเยอะมากกันไป มันไปพอกเอาตับนะคะ ทำให้ตับไตเรา จะต้องรักษาค่าตับให้ดีก่อนแล้วก็ลงมารักษาไต ไตแล้วเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ โชคดีนะคะ โชคดีที่คนที่บ้านบอกอ่ะหมอจะล้างไตถ้าล้างไตไม่ต้องล้างตลอดชีวิตใช่ไหม คนที่บ้านบอกมียาอะไรไหม ที่ไม่ต้องล้างไต พอเราอะ เบิกได้ นะเบิกได้ทุกอย่าง รู้ไหมคะยามาเป็นเซตเลยยามาแบบยาวเลยค่ะ เรามาโอ้โหยาล้างไตยาฆ่าเชื้อโอ้โหทำแบบ ฆ่าไตเดี๋ยวนี้ไม่เท่าไหร่ 5% อะไรเงี้ย แต่มันปาฏิหาริย์ค่ะ ปาฏิหาริย์นะ เหมือนว่าเราทำบุญเยอะเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็มาช่วยให้เราแบบว่าไม่ต้องฟอกไต ฝ่ายจะรักษานั่นต้องรักษาตับก่อนนะคะตับเรากับหูให้เลือดก็เยอะให้เลือดเยอะด้วย พอมันดีขึ้นนะคะเราไม่ได้ฟอกไตนะ ก็เป็นที่จริงมันหมอจะฟอกแต่ว่าคนที่บ้านบอกไม่ให้ฟอก นะคะไม่ให้ฟอกก็ใช้โรงพยาบาลที่เราเนี่ยค่ะก็โรงพยาบาลนี้ก็รักษาดีนะ มีอยู่ในกรุงเทพนะคะ กรุงเทพเลย ก็คือโรงพยาบาลเราขอเสนอแล้วกันเพราะเป็นโรงพยาบาลแพทย์รักษาดีนะคะโรงพยาบาลสิรินธรนะคะ รักษาเรานะคะดีค่ะบริการดีนะคะ ก็ทุกอย่างนะคะหมอ รักษาเก่งนะเราไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลกลางเมืองนะคะโรงพยาบาลใกล้ๆเนี่ยแหละค่ะ ดีอย่างว่าของเราเบิกได้ค่ะ คนที่บ้านเขาเบิกได้ค่ะ เลยแล้วเราก็สบายยาเยอะเลยเต็มไปหมดเลย ก็ถ้าใครไม่จำเป็นก็อย่าไปกินมากไปหาหมอที่สุด ตอนแรกหมอให้ยามาเป็นหอบเลย พอกินไปเรื่อยๆจนหมดไปหาเช็ค หมอก็มาครั้งสุดท้ายหมอบอกไม่ให้ยาแล้วดีขึ้นแล้วไม่ให้ยา หมอไม่ให้ยา ตั้งแต่แบบนั้นเราก็ไม่กินยาเลย โชคดีค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจพูดไปด้วยนะคะเมาส์ไปด้วยนะคะก็จะหมดแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ